ค่ะ งั้นต้องมาดูเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเขาก็เตือนเหล่าเกมเมอร์เนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
ว่าไอเทมเกมออนไลน์ราคาถูกเนี่ยไม่มีจริง อาจถูกหลอกให้เสียเงินฟรีนะคะ
ค่ะ
ส่วนการรับจ้างเล่นเกมหรือว่าปั๊มแรงนะคะ ระวังถูกแฮ็กข้อมูลส่วนบุคคลด้วย น้องไอต้องระวังนะคะเรื่องนี้ค่ะ
ใช่ค่ะกองบัญชาการตำรวจสืบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะก็เตือนวัยรุ่นค่ะโอ้ยดูเหมือน ค่ะโดยเสนอขายราคาถูกกว่าบริษัทผู้ผลิตเกมเช่นสกุลเงินในเกม1แพ็คจะมี 7,200 เหรียญราคาประมาณ 3,700 บาทค่ะแต่ว่ามาหลอกขายถูกในราคาเพียง
ค่ะ อืม
2,050 บาท ทั้งนี้พอผู้เสียหายโอนเงินไปแล้วก็ได้รับเงินในสกุลเกมจริงค่ะแต่ต่อมาบริษัทผู้ผลิตเกมยกเลิกการซื้อเพราะว่ามันเป็นการทุจริตฉ้อโกงในธุรกรรมนะ
อา ค่ะ
ทำให้ผู้ซื้อต้องสูญเสียเงินในการซื้อไอเทมเกมไปทั้งหมดค่ะพี่อาจ
อืม ค่ะเขาเรียกปั๊มอะไรนะคะน้องอาย
ปั๊มแรงค่ะ
ปั๊มแรงนะคะ เพราะว่ามิจฉาชีพค่ะเขาก็หลอกลวงให้เยาวชนเนี่ยจ้างให้เล่นเกมหรือว่าปั๊มแรงเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
ก็จะถูกเอาข้อมูลส่วนบุคคลไปด้วยนะคะ ส่วนข้อมูลทางการเงินเนี่ยก็ไปใช้ประโยชน์ในทางมิชอบค่ะ เช่นนำไปเปิดบัญชีธนาคารบ้างแหละ แฮ็กนะคะบัญชีสื่อสังคมออนไลน์แล้วก็เอาไปหลอกเพื่อนหลอกฝูงขอยืมตังค์หน่อยนู่นนี่นั่นหน่อยเพื่อนก็อ้าวเพื่อนฉันนี่ต้องให้กันไปนะคะ
ใช่ ใช่ สุดยอดไปเลย
ทั้งนี้จึงขอประชาสัมพันธ์ให้ผู้ปกครองนะคะคอยดูแลบุตรหลานด้วยที่ชอบเล่นเกมออนไลน์นะคะโดยเฉพาะน้องๆหนูๆนะคะพร้อมทั้งให้คำแนะนำการป้องกันการหลอกลวงจากการใช้เกมออนไลน์ที่เป็นเครื่องมือดังนี้ค่ะอันนี้ข้อแนะนำนะคะ 1. การซื้อไอเทมเกมออนไลน์เนี่ยควรซื้อผ่านช่องทางของบริษัทผู้ผลิตเกมโดยตรง 2 นะคะหลีกเลี่ยงการเล่นเกมที่ต้องซื้อไอเทมเกมกับบุคคลที่เราเนี่ยไม่รู้จัก
ค่ะ
3 ค่ะ หากจำเป็นต้องซื้อก็ควรซื้อกับบุคคลหรือว่าร้านค้าออนไลน์ที่มีความน่าเชื่อถือเท่านั้น ซึ่งตรงนี้ก็ต้องใช้เวลาในการตรวจสอบด้วยนะคะ
ค่ะ
4 ตรวจสอบชื่อบุคคลร้านค้าบัญชีธนาคารก่อนที่จะมีการโอนเงินค่ะ อันนี้ต้องบอกน้องอายว่ามันมีเว็บไซต์นะ
ค่ะ
ที่จะรู้ว่าใครเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าก็เอาแค่ชื่อบัญชีหรือไม่ก็ชื่อตัวคนรับเงินอะใส่เข้าไปเลย เพราะว่าในโลกออนไลน์เขาจะมีการแบบเฮ้ยคนนี้โกงคนนี้โกงเข้าไปดูได้เลยค่ะ
อืม ค่ะ
ข้อ 5 นะคะบัญชีธนาคารที่โอนเงินเนี่ยตรงกับชื่อบุคคลที่โอนไปหรือไม่ด้วยค่ะ
ค่ะทั้งนี้นะคะหากไอเทมเกมดังกล่าวมีมูลค่าสูงนะคะผู้ซื้อก็ควรนัดพบกับผู้ขายในสถานที่ที่ปลอดภัยพร้อมกับเพื่อนแล้วก็ญาติด้วยค่ะเด็กๆเนี่ยไม่ควรไปคนเดียวเลยค่ะเพื่อทำการซื้อกันแบบขายแบบต่อหน้าต่อตาเลยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต้องระวังคนแปลกหน้าในโลกออนไลน์ที่จะเข้ามาทักทายอาจจะเป็นมิจฉาชีพเข้ามาหลอกเอาข้อมูลส่วนตัว หมายเลขบัญชีธนาคาร หรือว่าหลอกลวงให้โอนเงินค่ะ รวมถึงการนัดเจอเพื่อหลอกไปกระทำอนาจารก็เป็นไปได้ค่ะ
อันนี้น่ากลัวมากค่ะ
ใช่ค่ะ เก็บเอกสารหลักฐานสำคัญต่างๆ ให้เรียบร้อยนะคะ เช่นแชทในการพูดคุย การโอนเงิน เลขบัญชีธนาคารที่ทำธุรกรรมนะคะ
ค่ะ
เพื่อดำเนินคดีค่ะ หากถูกหลอกลวง
อืม
ทั้งนี้ถ้าเกิดว่าโดนหลอกขายตกเป็นเหยื่อไปแล้วนะคะ ก็สามารถแจ้งผ่านสายด่วน
ค่ะ
1441 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะพี่อัด
แล้วก็สามารถแจ้งออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ด้วยนะคะค่ะ
ค่ะ thaipoliceonline.com ค่ะ
1441 นะคะคุณผู้ชมก็น้องอายจำไว้ให้ดีนะคะเผื่อใครเขาหลอกเขาลวง
ค่ะ
แล้วก็เก็บหลักฐานต่างๆอย่างที่น้องอายบอกนะคะเพราะว่ามันจะเป็นหลักฐานไปแจ้งความที่โรงพักว่าเราโอน่เนี่ยให้เขาวันไหนอะไรยังไงสำคัญมากๆเลยค่ะ
ใช อืม